ใครชอบแบบทำหา
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว
ตรงนี้
มาถึงไฮไลท์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเต้งหนาว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนนะคะมาทานบุฟเฟ่ทุเรียนกันนะคะ ที่สวนสุภัทราแลนด์เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 10:30 นวันที่ 6 เมษายนนะคะ เรามากันตั้งแต่แรก ๆ เลยเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วกันข้างในค่ะไป อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีทางเข้า เขาตกแต่งสวยเนาะ ดูนี่ นี่มีป้ายด้วย น่ารัก ไป เดี๋ยวไม่ทัน รอบบุฟเฟ่ กี่โมงนะต้นหนาว 11 โมงปะ
น่าจะได้รอบ 11 โมงครับ
โอเค
จะไปดูอีกทีว่าเขามีจัดแบบไหนบ้าง
ได้ค่ะ อันนี้เป็นการ walk in นะ ไม่ได้จองเนาะ ไป นี่ มาแล้วรอบ 11 โมง ไม่ได้จองเป็น walk in นะคะ ค่ะ
ผู้ใหญ่สองท่านนะคะ
ค่ะ สแกนจ่าย
ค่ะ 1,580 บาทค่ะ
1,580 1580 นะคะ ค่ะ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ นี่ได้ตั๋วแล้ว สองท่านนะคะ 1,580 เดี๋ยวเราเอาอันเนี้ย wristband ติดที่ข้อมือนะ แป๊บหนึ่ง สวย เดี๋ยวเราติดให้กันก่อน อันนี้เราก็ติด wristband เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นรถกันนะคะ ก็จะเป็นรถนะคะที่จะไปรอบ 11 โมง เดี๋ยวเราขึ้นรถกันไป ค่ะ
จะเป็นซุ้มประตูบาหลีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกัน
อ๋อ เขาเรียกว่าซุ้มประตูบาหลีนะ
ยาวนะครับ
นี่ตอนนี้เป็นก้านยาว
35 ปีแล้วนะครับ
สวยมากเลยน่ะ
ลองนะครับ
ว้าว ต้นใหญ่มาก
这个就高嘛，这个树就高，剪了好多啊！我
ดูกิ่งก้านมันใหญ่มากเลยเพื่อนๆ
这个是老树，你看好高。
คือถ้ามาเที่ยวสวนสุภัทราแลนด์มันดีตรงที่ว่าเราได้ชมสวนนะ แล้วก็ได้สัมผัสแล้วว่าอยู่ใกล้กับต้นทุเรียนแบบนี้เลยค่ะ นี่ ฝนเพิ่งตกไปเนาะเขียวชอุ่มเลยโอ้ลูกดกมาก
สวย
แต่ว่ามันยังไม่โตนะ เรามาถึงไหนแล้วอะ
ถึงแล้ว
ถึงบุฟเฟ่ต์แล้วเหรอ เร็วมาก นั่งแบบเพลินๆ ว้าว คือเรามาแบบช่วงที่สวนเปิดใหม่ๆนะคะ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่
ของลูกค้าไปด้วยนะครับ
มาถึงแล้ว
吃不动了吧？吃不动了吧？
เวลาจะกลับรถสามารถเรียกตรงหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ เราจะมีรถเวียนมารับนะครับ
นะคะรับตั้งแต่ทานก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปเยอะแล้วมันก็จะเหลือนะคะ
แม่น้องหมา
มีน้องหมามาด้วยนะ
ก่อนนะคะ ต้มตำไทยนะคะสั่งได้เลยนะ
มาถึงแล้ว
โอเคครับ
คะสั่งน้อย
ครับ
ก็จะเป็นโดนัทใบเตยโดนัททุเรียนนะคะแล้วก็จะมี
โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นตั๋วนะที่เราได้มาเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในกัน
ไทยนะคะขนมจีนน้ำยานะคะ
ไปกันเลย
แล้วก็จะเป็นน้องใหม่นะคะยำผลไม้นะคะ
สวัสดี สองท่านค่ะ
ลูกค้าสามารถหยิบให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินเสร็จแล้วก็ให้น้องก็ยำให้นะคะผลไม้
ค่ะ ทุกคน
ส่วนของเราก็จะบอกให้ทานกันนะคะสำหรับผลไม้นะคะ
ตอนนี้เราก็เข้าไปข้างในได้เลยเราไปเลือกโต๊ะนั่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะ ค่อยไปหยิบอาหารนะคะ มีโดนัททุเรียนมาดูใกล้ๆกัน
จะมี ให้ถ่ายรูปนะคะก็จะเป็นน้ำตกไฟแสงเลเซอร์นะคะลูกค้าเดินทาน
น่ากินมากแล้วก็มีอาหารไทยมีขนมจีนน้ำยาน่ากินมาก
ถ้าลูกค้าอยากทานน้ำชากาแฟนะคะก็สามารถสั่งที่จุดคาเฟ่ของเราได้นะ
เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้ ผัดไทยก็มี
จะมีทั้งขนม
อันนี้เป็นผัดไทยนะ
เค้กนะคะทำใหม่ๆสดๆกันไปเลยนะคะ
แล้วก็มีผลไม้รวมอ๋อยำผลไม้
น้ำดื่มของเรานะคะน้ำขนมจีนขวดละ 10บาทนะคะสำหรับน้ำดื่มนะคะ
ยำผลไม้สดนะคะมาย่านนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะเยอะมาก
ก็ เป็นน้ำสิงอย่างเดียวนะคะผลไม้แปรรูปของเราก็จะมีหลายอย่างหลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียน
น่าทานมาก ดูดิ มีมะม่วงสวยมาก
ขนุน มะม่วง นะคะแล้วก็จะมี
มันน่ากินตรงนี้แหละทุกคนถ้าใครไม่กินทุเรียนอย่างเดียวนะแล้วกินอาหารอย่างอื่น
กล้วยนะคะแล้วก็จะมีสับปะรดนะคะสำหรับ ผลไม้แปรรูปของเรานะคะ
แนะนำให้มาที่นี่นะคะสวนสุภัทราแลนด์เดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นกันค่ะโอเคตรงนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มลูกชิ้นยืนกินนะทุกคน
เริ่มต้นจาก 20 บาทขึ้นไปนะคะ สำหรับผลไม้
นี่ น่าทานมากขอเปิดดูหน่อยนะคะ มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูนะแล้วก็มีไส้กรอกไก่ที่เด็ดก็คือเป็นน้ำจิ้มนะคะที่อร่อยมาก นะ
ของกินเยอะมากเลย
ของกินเยอะมากใช่แล้วก็จะมีในส่วนข้าวเหนียวทุเรียนเขาทำป้ายข้าวเหนียวมะม่วง น่าทานมากมีแบบนี้เลยถ้าเราจะเอาก็มาหยิบ ให้เดี๋ยวเขาจะตักให้นะแล้วก็มีขนมหวานน้ำแข็งใสนะคะซุ้มนี้ แล้วก็ซุ้มนี้จะเป็นสลัดนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักไฮโดรโปนิกนะอันนี้ watercress หรือเปล่าว้าวน่าทานมากทุกคน โอเคอันนี้ซุ้มนี้จะเป็น แม่ครัวที่ตำส้มตำนะน่าจะแซ่บมากนะคะเดี๋ยวเราต้องมาต่อคิวละโอเคค่ะ อันนี้เป็นไก่ปิ้งไก่ย่างนะโหน่าทานมากขออนุญาตถ่ายนะคะ ว้าว เยอะมากค่ะ
อยู่ตรงนี้
มาถึงไฮไลท์แล้วนะคะ โอ้ทุเรียนเยอะมาก อันนี้เป็นหมอนทองใช่ไหมคะวันนี้เป็นหมอนทองหมดเลยใช่ไหมคะ ว้าวน่าทานมากอันนี้เป็นหมอนทองหมดเลยนะคะพี่ๆเขากำลังปอกเลยก็ถ้าเราจะทานอะไรเราก็มาเลือกเนื้อเอานะ
แกะสัมผัสได้เลยครับ
นี่สัมผัสได้เลย อุ้ยดูอันนี้ดิใหญ่มากทุกคน ใหญ่มากเลยค่ะ นี่เยอะไปถึงโน่นเลยบุฟเฟ่แบบกินไม่อั้นอ่ะคือใครที่ชอบทุเรียนหรือว่าอยากกินอะไรแบบเยอะๆเนี่ยมาจัดเลยค่ะ
ใครชอบแบบหามๆนิดนึงสุกๆนิดนึงก็ลองดูได้นะคะ
อันนี้ก็
สุกพอดีพอดี
สุกพอดีกินนะ สวยมาก
ได้มือหนังค่ะ
ก็นะคะโอ้ได้สวยขอบคุณนะคะเราได้ละจานหนึ่งพี่เขาเลือกให้นะคะ ดีงาม
ชอบแบบไหนบอกทีมงานได้เลยนะคะ
ค่ะเขาทำแล้วซีลไว้อย่างดีเลยนะคะเนี่ยสะอาดมากนะ เนี่ยได้2อันแล้วเดี๋ยวเราไปหาตัวนั่งกันค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณครับ
เหนียวร้อนๆเลยจ้า
ห่อเดียวพอ
นี่ไหมครับ
ครับโอ้ยเนี่ย เอามาคนเดียวนะ3อัน นี่เขายำ สดๆเลยนะคะทุกคน มีแบบน้ำปลาร้ากับไม่ปลาร้าเนาะ น่าทานมาก เรียบร้อยโอ้โห นี่ได้แล้วทุกคน ยำผลไม้สดๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวฝากวาง เดี๋ยวเราไปกินที่โต๊ะกันนะตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มส้มตำนะคะมีแบบ ส้มตำปลาร้าอย่างนี้เลยแล้วก็แบบส้มตำไทยนะ น่าทานมาก มืออาชีพมากเลยตำแป๊บเดียว เสร็จแล้วน่าจะเป็นของพี่เขาก่อนนะ เอาเผ็ดกลางจ้ะ เราสามารถบอกพี่เขาได้นะว่าเผ็ดเผ็ดหรือเผ็ดกลางเผ็ดน้อยอะไรเงี้ยค่ะ จานส้อมอะไรอยู่ตรงนี้เนาะสะอาดเรียบร้อยดีนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ไปหยิบอาหารมาแล้วนะแล้วก็ทุเรียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองแบบนี้เลยนี่น่าทานมาก อันนี้เราเลือกเนื้อมาแบบพอดีกินนะ แล้วก็ในส่วนของอาหารนะคะ ก็จะมีเยอะมากเนาะ อาทิเช่นนะคะ ส้มตำนะ ส้มตำปูปลาร้าตำสดๆใหม่ๆเลยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของลูกชิ้นยืนกินนะ อันนี้คืออร่อยมากนะคะ มาทีไรก็ต้องทานทุกครั้งนะคะ แล้วก็วันนี้เรากินเป็นไก่ย่างนะคะ แบบนี้เลยกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นยำผลไม้สดเนาะ เราสามารถไปเลือกนะคะที่ ข้างในได้เลยว่าเราจะกินผลไม้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้ามาที่นี่ต้องทานผักสลัดเขานะ นี่เขาปลูกเองเลย เป็นผักไฮโดรโปนิกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทานกันเลยนะคะ เริ่มที่อะไรก่อนดี ทุเรียนก่อนแล้วกัน อยากกินทุเรียนมาก ขอชิมทุเรียนก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมทุเรียนนะ นี่เราแกะออกมาแล้วนี่สวยมาก นี่อย่างนี้เลย หอมอ่ะ ขอกินเลยนะ อร่อยมาก แบบ มันเป็นเอกลักษณ์เนาะ หมอนทองระยองนะ คือเนื้อมันพอดีกินอ่ะ หวานมัน แล้วก็จะมีไก่ฉีกนิดหน่อย เม็ดเล็ก เนื้อเยอะมาก ดูดิ อร่อยมากทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมาก ฟินอ่ะ คือแบบ ถ้าใครมาไม่กินทุเรียนนี่ถือว่าพลาดมาก แล้วเราก็ ขออนุญาตทานก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะกินน้ำลายตามค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นยำผลไม้นะ อร่อยอ่ะ ส้มโอดีมาก มีมะยงชิดด้วยนะ แล้วก็ขอกินไก่ มันเป็นไก่ย่าง ไก่ย่างก็อร่อยดี
นะคะจุดนี้เป็นประมาณสัก20 นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะจุดคาเฟ่ต่อนะคะ
ลูกชิ้นยืนกิน อร่อยมาก <laughs> ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ค่ะ ฟังแค่เสียงเคี้ยวก็พอ ลองมา5 จานนะเดี๋ยวเราจะไปเอาเพิ่ม นี่เป็นส้มตำนะ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะเพื่อนๆ โซนนี้ก็จะเป็นบริเวณคาเฟ่เนาะ แล้วก็มีน้ำตกนะ ให้เรามาเดินเล่นนะ หลังจากที่กินบุฟเฟ่เสร็จนะคะ มาเดินย่อยกันก่อน นี่มีที่นั่งชมวิวนะ รูปเห็ด น่ารัก น่ารัก นี่บันไดกล้าขึ้นไปไหม ถ้าขึ้นไปแล้วหักทำไงน่ะ ครั้งที่แล้วขึ้นไปก็หัก เกือบหักวู้ทำไมมันดังแบบน่ากลัว เออ <laughs> ขึ้นไปได้แค่นี้แหละ กลัว ไม่ปลอดภัย เออนี่นี่กะอันนี้ มา เดินมา อ๋อนี่ไง แต่ก่อนมันไม่มีใช่ไหม
ก็นั่นดีเขาบอก
อ๋อ เออ ดีอ่ะ มีคาเฟ่ นี่บริเวณน้องๆ เด็กๆมานอน มาเล่นได้ ที่ขายของฝากด้วย นี่เขามีกิจกรรมอะไรให้ทำแล้วนะ มีเรือถีบนะ 50 บาท 30 นาที ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย อ๋อ นี่กรณีที่คนไม่ได้แบบกินบุฟเฟ่ต์ปะ นั่งรถรางอย่างเดียว 50 บาท
มาเที่ยวสวน
ใช่ นี่มีชมเลี้ยงผึ้งอะไรพวกนี้ ที่ตรงนี้ก็สวยนะพ่อเนี่ย คนที่ไปนั่งเรือถีบอ่ะ เฮ้ยน้องหมา
น่าจะร้อนมาก นี่ก็ถ่ายนี้ไม่ถ่ายคลิปนี่
มีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ มาสั่งน้ำตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนน้ำตกอยู่ตรงนี้นะ มาน้ำตกเนี่ย เราลงไปถ่ายรูปข้างล่างก็ได้นะแบบนั้นน่ะ เออ สวยดี เดี๋ยวลงไปกัน สวยดี นี่ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่นะ มีเมนูเยอะเลย ขนมก็มี อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ พวกเบเกอรี่เนาะ ก็จะมีพวกชีสพาย บานอฟฟี่ก็มีนะคะ แล้วก็มีบราวนี่เนาะ ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ มีทุเรียนด้วยโอ้ยน่ากินจัง ทุเรียนพาย เดี๋ยวเราเอาทุเรียนพายดีกว่า นี่เป็นอะไรเป็นไข่ดาว น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ก็มีกิจกรรม เล่น zipline นะทุกคนนี่ ตรงนี้นะ ค่ะเมื่อเราทานบุฟเฟ่ต์เสร็จเดินเล่นกันเสร็จ เราก็กลับออกมาด้วยรถรางนะคะสำหรับในส่วนของหน้าร้านนะคะ เขาก็จะมีผลไม้สดๆแบบนี้นะคะ ให้เราได้ซื้อกลับไปฝากครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมะม่วงแก้วมังกรแตงโมนะคะ หรือว่าในส่วนของทุเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุเรียนหมอนทองอยู่ที่กิโลละ 180 บาทนะคะ สามารถซื้อกลับไปฝากครอบครัวหรือเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วก็ในบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะคะ เป็นของแห้งนะคะ สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้เต้งหนาว channel ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเต้งหนาว channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย